สวัสดีค่ะ รายการ NBR YouTube Channel นะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะพามาติดตามนะคะ การหารายได้ระหว่างเรียนของพี่ๆหมวดวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะขายอะไรอยู่คะ
ค่ะสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของเรานะคะเราก็จะขายป๊อปคอร์นแล้วก็สายไหมค่ะ
ค่ะแล้วช่วยบอกเคล็ดลับหรือว่าขั้นตอนในการทำให้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะขั้นตอนในการทำนะคะก็คือ ค่ะเราจะมีเมล็ดข้าวโพดเราก็จะใส่เมล็ดข้าวโพดลงไปค่ะแล้วก็ใส่เนยรอเนยละลายแล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะแล้วก็ใส่น้ำมัน แล้วก็หลังจากนั้นก็ปิดฝารอให้ข้าวโพดแตกตัวค่ะ
แล้วก็ถ้าสุกแล้วก็จะออกมาเป็นป๊อปคอร์นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีคุณครูบางท่านนะคะกระซิบมาว่ากลิ่นหอมมาก แล้วปกติขายถุงเท่าไหร่คะ
ค่ะถ้าเกิดเป็นถุงปกติที่เราขายนะคะก็จะเป็นถุงเล็กถุงละ5บาทค่ะแต่ถ้าเกิดว่าพิเศษขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นถุงละ15บาทค่ะ
ถ้ามีน้องๆหรือเพื่อนๆกำลังดูชมอยู่นะคะ มีอะไรจะแนะนำสินค้าของเราบ้างไหมคะ
ค่ะพี่ก็อยากให้น้องๆนะคะมาอุดหนุนแล้วก็ดูหนังของเราค่ะ
ค่ะแล้วก็เราขอลาไปก่อนนะคะ รายการ nbr YouTube Channel ค่ะ เพื่อนๆสามารถกด subscribe ด้านล่างคลิปวิดีโอได้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ